กางเกงนักเรียนดีกว่า
อันนี้กางเกงพละนี่นี่นี่ดูเสื้อนี่เห็นไหมใช้เสื้อนักเรียนไหม
ไม่ได้
เสื้ออะไรเนี่ยโอ้โหเป็นบันนี่แหละวันนี้
เจ็บเอาเจ้าปลาร้าดีกว่า
นี่ไงเอาเสื้อตัวเนี้ยโหเท่มากเลย
เอาเจ้าปลาร้า เอาเจ้า
เสื้อพละตัวไหนลูก
เอาเจ้าปลาร้าเอาเจ้าปลาร้าดีกว่าเอาเจ้าปลาร้า
อ่ามาถอดถอดถอด
อ่ะอ่ะไปไอตัวนู้นนะป่ะตัวที่แขวนอยู่สีขาว มันก็เหมือนกันแหละหมาแค่เปลี่ยนตัวให้เฉยี
ไม่ม
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
วันนี้อยู่ไปโรงเรียนที่ไปดีกว่า วันนี้อยู่วันนี้อยู่ดีกว่า
ตัวนี้ใช่ป่ะ ตัวนี้ไม่ควีนอ่ะลูก อ่ะทางนี้ลูก
ไอ้ป๊าป๊าอุ้มไปดูหนอนเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ยเจ็บไหมลูก
ไอ้ป๊าป๊าอุ้มไปดูหนอน ไอ้ป๊าป๊าอุ้มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆเดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อนลูก
เดี๋ยวใส่ถุงเท้า เดี๋ยวมา หวีน้องนี่ไปไหนอะลูก อยู่ในห้องเหรอ
ไม่ได้อยู่ในห้องอยู่ในสำนักงาน
อยู่ในสำนักงานเหรอหวีน้องนี่อยู่สำนักงานเหรอมา อึ๊บ
ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าผ้าใบลูก
มา ฮึบ
ให้ป๊าป๊าอุ้มไปดูหนอน
อ่ามา
แต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปดูหนอนไง ไปดูหนอนที่โรงเรียนปิยพัฒน์ใช่ป่ะ
ไม่ได้ดูนอนที่นี่แหละ
ที่โรงเรียนปิยพัฒน์ไม่มีหนอนเหรอ มี มีไดโนเสาร์ด้วยนะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งป๊าป๊าจะได้ใส่ให้อุ้ย
ใช่ไหมครับ เปื้อนแป้งครับป่ะ
ไอ้ป๊าป๊า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อุ้มไปดูหนอน
มาลุกขึ้น
ใส่รองเท้าพละสวยๆสิ
อุ๊บ
ไอ้ป๊าป๊าอุ้มไปดูหนอน ไอ้ป๊าป๊าอุ้มไปดูหนอนดีกว่า
นี่ไงป๊าป๊าอุ้มอยู่นี่ไง